สวัสดีครับ อันนี้คือเครื่อง ET95 รถหางบิ๊กจิ๋ว88 โครงบิ๊กจิ๋ว88 หรือหางบิ๊กจิ๋ว88 ปัญหาของเครื่องก็คือชุดยกวาล์ว ชุดยกวาล์วอันนี้คือแผ่นประกับแกนสปริงยกวาล์ว มันสึกใช้การไม่ได้ต้องเปลี่ยนใหม่ ตอนนี้ก็ถอดเปลี่ยนเสร็จแล้ว มันอยู่ข้างล่างตรงนี้กล้องมองไม่เห็นเนี่ยตรงที่มือชี้อยู่ตรงนี้มันอยู่บังอยู่มันบังมองไม่เห็น เนี่ยอยู่ตรงนี้ เนี่ยสปริงยกวาล์วเวลาเราสตาร์ทเครื่องก็จะยกขึ้น ยกพอรถสตาร์ทปล่อยวาล์วอันนี้ ตัวนี้ใช้ได้แล้ว ใช้ได้แล้วเสียงดังเหมือนของใหม่เลย